Forex คืออะไร ชื่อเต็มของเขานะคะคือ Foreign Exchange Market เป็นตลาดการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราต่างประเทศ ซึ่งการขึ้นลงอัตราแลกเปลี่ยนมีความผันผวนอย่างมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน ราคาทองคำหรือสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นต้นค่ะ และ Forex เป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถทำการซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ Forex มีสภาพคล่องสูงมากๆ เพราะว่ามีทั้งคนซื้อและคนขายเป็นจำนวนมากเลยค่ะทำให้มีการซื้อขายที่สูงในแต่ละวัน ความพิเศษของตลาด Forex ค่ะ เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง และที่สำคัญค่ะ ใช้เงินลงทุนน้อยมากๆ แต่สามารถสร้างกำไรด้วย leverage ที่สูงเช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ leverage นั้นก็สามารถทำให้เราขาดทุนได้มากเช่นเดียวกันค่ะ ในตลาดการลงทุน Forex ค่ะ ย่อมมีความเสี่ยงที่สูงมากๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับที่ถูกต้องในไทย ดังนั้นค่ะ เราจึงต้องเลือกโบรกเกอร์ที่มาตรฐานและดีที่สุด ซึ่งต้องมีใบรับรองอนุญาตจากหน่วยงานสากลทางการเงินของต่างประเทศค่ะ และโบรกเกอร์ InterStellar Group ของเราอยู่ภายใต้การควบคุมโดย CySEC และ FSA ดังนั้นทุกท่านสามารถมั่นใจในโบรกเกอร์ InterStellar เต็ม 100% ได้เลยค่ะว่าเราเป็นโบรกเกอร์ที่มีมาตรฐานและดีพร้อมที่จะให้บริการทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางเพจ InterStellar ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย